ใครหารถเบนซ์นะครับ ตาถั่ว ดับเบิลยู สองศูนย์สาม เก็บแบบเดิมๆ ผมย้ำว่าเดิมๆ ต้องฟังทางนี้นะครับ วันนี้รถ สอง มือผู้หญิงใช้นะครับ รถปี สองพันสาม ตัว Kompressor นะครับ ไมล์เพียงแค่แสนห้ากว่าเท่านั้น ในราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไปดูกัน สวัสดีครับ เนมจากช่อง KNOW Name นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวสเปคนะครับของ Mercedes-Benz เป็น C Class ตาถั่วยอดนิยม ตัวนี้เป็น C สองร้อย Kompressor Elegant นะครับ ที่สำคัญตัวนี้นะครับ เป็นรถเดิม คำว่าเดิมคือรถคันนี้นะครับ แทบจะไม่มีแกะน็อตข้างหน้าไม่มีแกะเลยนะครับ ภายในไม่เคยทำสีเลย ต้องบอกอย่างนี้ เป็นรถเดิมๆนะครับ รถของพี่ผู้หญิงนะครับ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลยนะครับ เขาจอดทิ้งไว้ แล้วเข้าศูนย์ทุกระยะมีบิน เขามีศูนย์หลายศูนย์ที่เขาเข้า ซึ่งมีบินเป็นกองเลยนะครับ คันนี้เนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง Kompressor นะครับ มือหนึ่งออกมา สามล้านกว่าแพงกว่าปกตินะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Kompressor หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ ซึ่งออปชั่นค่อนข้างเยอะ เป็นทั้งคู่เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยปรับไฟฟ้านะครับ ซึ่งอุปกรณ์ส่วนใหญ่ยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าสภาพและออปชั่นเป็นยังไงบ้างโอเคครับ มาดูสภาพและออปชันนะครับของ Mercedes-Benz C-Class นะครับ ตัวนี้เป็น C สองร้อย Kompressor นะครับ ปี สองพันสาม นะครับ คันนี้นะครับ ผมบอกว่าเป็นสีน้ำเงินเดิม คันนี้รถคันนี้เดิมทั้งคันนะครับ สีแทบไม่มีทำเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูความเดิมของเดิมยังไงนะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้เป็นรถของพี่ผู้หญิงนะครับ เขาซื้อมามือสองนานมากแล้วนะครับ แล้วก็จอดไว้เฉยๆอยู่เลยนะครับ อย่างแรกนะครับ กระจังตัวนี้จะเป็น Elegant นะครับ ผมบอกงี้นะครับ รถคันนี้เนี่ย ผมซื้อมามันมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง แต่ผมไม่อยากทำนะครับ เนื่องจากว่ารถมันเป็นรถที่ค่อนข้างเดิมมากนะครับ เดิมคือทุกชิ้นเดิมหมดเลย เดี๋ยวผมจะบอกว่าดูเดิมยังไงนะครับ โอเค มาดูข้างหน้านะครับ ไฟ ไฟตาถั่วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมตรงปีของเขาเลยนะครับ เนี่ยดู เนี่ยดูเลขทุกอย่างเป็นเลขถูกเลยนะครับ ไฟไม่ขุ่นนะครับ ตัวนี้อย่างนี้ผมเคยรีวิวเนาะ ตัวแรกๆเนี่ยมันจะเป็นไฟขุ่นนะครับ โอเค กระจังนะครับ เป็นดาวลอยแบบนี้นะครับ แล้วก็กระจังเป็นกระจังสไตล์แบบนี้ ตรงสไตล์เขาเลย อันนี้จะเป็นที่ฉีดไฟนะครับ โอเคนะครับมาดูไฟตัดหมอกนะครับยังมีใช้ได้อยู่นะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าเครื่องเป็นยังไงมาดูเครื่องนะครับ พอกด นะครับก็จะดึงลิ้นแบบนี้นะครับที่ผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ ดึงออกมา เครื่องตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด Kompressor นะครับให้แรงม้าประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามแรงม้านะครับซึ่งผมบอกว่า ผมชอบนะเพราะพอมี Kompressor คือ Kompressor คือ supercharge นะครับคือตัวอัดอากาศนะมันจะเร่งค่อนข้างดีนะครับนี่รถเครื่องเดิมๆเลยนะครับ ความเดิมนะครับน็อตทุกตัวไม่ขยับเลยนะครับเนี่ยคือรถที่น็อตไม่ขยับนะครับ สีเดิมๆเลยนะครับเนี่ยทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับน็อตพวกนี้ยังไม่เคยขยับเลยนะครับ เนี่ยทุกอย่างทุกอย่างนี่เขาเปลี่ยนนะครับเขาเปลี่ยนศูนย์มันก็เลยจะเป็นของตรงรุ่นสายทุกอย่างยังมี part ตัวเลขอยู่เลยพี่เขาบอกว่าพี่ก็เป็นผู้หญิงเขาไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเขาเข้าศูนย์หมดทุกอย่าง ดูน็อตทุกตัวนะครับคันนี้มันเดิมจริงๆอย่างที่ผมบอกแพ้ความเดิม นะครับเนี่ยเพิ่งซ่อมแอร์มานะครับเมื่อ ทุกอย่าง ไฟก็ไฟเดิมนะครับไฟยังไม่เคยแกะเลยนะครับ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างรถศูนย์นะครับสติ๊กเกอร์ครบทุกอย่างนะไม่เคยทำสีเลยนะครับ เนี่ย ดูข้างหน้านะครับ ผมถึงบอกว่ารถคันนี้มันเดิมจริงๆนะครับ โอเค สีข้างบนก็เดิมหมดเลยนะฮะ อันนี้จะเป็นตัว Elegant นะครับ อย่างที่สองคือยางนะครับกับล้อเขามีการไปเปลี่ยนล้อเป็นล้อ เอ เอ็ม จี นะครับเขาบอกว่าเปลี่ยนล้อแท้มาแล้วก็ยางเป็น Continental นะครับเป็นยางดีเลย ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่อยากให้ดูดอก ดอกยางยังเหลือเฟือนะครับเพราะพี่เขาไม่ได้ใช้ พี่เขาอยู่ต่างจังหวัดครับเขาอยู่อีสานแต่เขาจอดรถไว้ที่กรุงเทพช่วงล่างเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะครับ เห็นเลย ช่วงล่างนี่เป็นช่วงล่างตรงรุ่นนะครับใหม่เลย สภาพจริงๆสภาพคันนี้ขับมาเดิมจริงๆนะครับอันนี้เป็นไฟเลี้ยวเนาะ คิ้วทุกอย่างสีเดิมๆนะครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเนาะผมต้องบอกก่อนว่าถ้าผมแนะนำจริงๆคนใช้อ่ะถ้าริ้วไม่เยอะยังไม่อยากให้เก็บครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณดูนี่นะครับ คันนี้เดิมถึงขั้นว่า ถ้าเปิดซอกทุกอย่างเนี่ยซอกเดิมหมดเลยนะครับแต่คุณมาดูตรงนี้ครับ เบนซ์เดิมนะครับเขาจะมีรอย หยักๆอย่างเงี้ยสองรอยนะฮะ ที่เป็นช่วงตรงนี้อยู่ ถ้าชี้ตรงชี้จะเห็นนะครับ ซึ่งนี่คือรถเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าหายากนะครับที่จะ รถแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีทำสีฝั่งข้างในข้างนอกมาเลยนะครับ คุณคิดดูว่าเดิมขนาดไหนแล้วกันนะครับมันเดิมจริงๆครับ แล้วเปิดข้างหลังก็มีนะครับ เนี่ยครับ ซอกทั้งสี่บานยังอยู่อยู่เลยนะฮะ เนี่ย คิ้วทุกอย่างเดิมนะครับ เนี่ย นี่คือประตูเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมหมด คือคุณพี่ใช้รถได้สุดยอดจริงๆนะครับ คือเขาแทบไม่ได้ใช้เลยฮะ คือใครต้องการรถเดิมนะครับ คุณดูคิ้วนะครับ ทุกอย่างเนี่ย สภาพคือมันพร้อมใช้จริงๆนะครับ อย่างที่สองนะครับ กระจกก็กระจกเดิมหมดเลยนะครับ Mercedes-Benz ทุกอันนะครับ แต่กระจกผมว่าอย่าซีเรียสคือใช้งานเนาะมันก็ต้องมีแตกมีหักบ้างนะครับ ยางนะครับ ยางยังดีอยู่เลยนะครับ นี่เป็นยางขอบ สิบเจ็ด เป็น Mac เอ็ม จี มานะครับ โอเค พอมาดูข้างหลังนะครับ เห็นความเดิมของรถไหมครับ ไฟตรงที่สามก็ติดอยู่ปกตินะครับ กระจกก็เป็นกระจก Mercedes-Benz เหมือนเดิมเลย โอเคครับ มาเปิดท้ายข้างหลังดูนะครับ โอเค เห็นความเดิมของรถไหมครับ อันนี้ก็ยังพอมีอยู่นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตรงเนี้ยจิกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเนี่ยฝาเดิมมากเลยนะครับ มีรอยอยู่นิดนึงนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดิมจริงๆเลย เดิมยันเล่มนะครับ ดูนะครับ มีเล่มคู่มือประจำรถยังอยู่อยู่เลยนะครับ ตรงเล่มตรงรถด้วยนะครับ มีบินเนี่ยทุกอย่างอยู่ตอนออกนะครับ คุณคิดดูว่ารถจริงๆ ผมว่าคนซื้อไปเก็บเนี่ยต้องการแบบนี้มากนะครับ นี่ผมชอบตรงนี้ครับ อันนี้คือเบอร์ชัวร์ตอนออกนะครับ คุณคิดดูว่ามันยังอยู่อะครับ มันถูกเก็บไว้รักษาไว้อย่างดีมากๆนะครับ อันนี้ก็ภายในนะครับ สะอาดมากนะครับ อุปกรณ์ช่วยเหลือทุกอย่างเนี่ยเขาอยู่อยู่เลย แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะฮะเนี่ย พี่เขาบอกว่าเขาไม่เคยเปิดทั้งหลังมาใช้เลยนะครับ เพราะรถไม่ค่อยได้ขับนะครับ ดูพลาสติกข้างล่างนะครับ รถเดิมๆนะครับ ยางยังไม่เคยถูกใช้เลยนะครับ ยางอะไหล่อุปกรณ์เดิมๆยังอยู่นี่อยู่เลยนะครับ เนี่ยนะครับ คือรถเดิมจริงๆนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่า รถแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ Mercedes-Benz C สองร้อย Kompressor นะครับ อย่างที่ผมบอกข้างนอกนะครับ ผมอยากเห็นความเดิมของคันนี้นะครับ รถคันนี้เป็นรถสองมือ พี่ผู้หญิงซื้อมาใช้หลายปีแล้วนะครับ มีเสียงกล้องด้วย เดี๋ยวมันสตาร์ทรถก่อนนะครับ คันนี้ไมล์แสนห้าหกเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกมาดูดีกว่าว่ารถเดิม รถสภาพที่เขาดูแล แล้วไม่ได้ใช้เป็นยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ รถคันนี้เดิมๆนะ ผมผมบอกงี้ รถคันนี้ผมได้มา ผมแค่ล้างอย่างเดียวนะครับ แล้วทำรีวิวให้พี่ๆทุกคนดูก่อน ผมอยากให้พี่ๆดูความเดิมนะครับ การหาความเดิมนี่ยากมากนะครับ คันนี้ ครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้านะ ออปชั่นใช้ได้หมดนะครับ เนี่ย ผมปรับไฟฟ้านะครับ เลื่อนได้ นะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ คอก็ใช้ได้นะครับ หลังก็ใช้ได้ เบาะเมมก็ใช้ได้นะครับ ดูนะครับ เมมเนี่ยเวลากดหมุนอย่างนี้นะครับแล้วกดลงไป จะเห็นนะกระจกมันพับได้เหมือนกัน นะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะ
G P S connected.
อ่า กระจกมันพับตามที่ตามที่เรา setting ได้หมดเลย
Recording will now start. G P S disconnected.
โอเคนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ นี่ก็ที่ล็อก กระจกนะครับ ล็อกเด็ก แล้วนี่ก็ที่เปิด อันนี้ที่เปิดฝาท้ายนะครับ อยากให้ดูความเดิมของคันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ผมภูมิใจนำเสนอคือ คันนี้พี่เขาเก็บประวัติไว้ส่วนใหญ่เบื้องต้นนะครับ พี่เขาซื้อมาตั้งแต่หนึ่งห้าเก้านะครับ ดูบิลนะครับ แล้วทุกอย่างส่วนใหญ่คือเปลี่ยนนะครับ โดนบิลแต่ละบิลนะครับ สามหมื่นกว่าบาท นะครับ ตู้แอร์ทุกอย่างเขาเปลี่ยนหมดเลยนะครับ เป็นศูนย์เนาะ อันนี้จะเป็นศูนย์เบนซ์กรุงเทพกรีฑานะครับ จะเห็นเลยว่าทุกอย่างที่เขาเปลี่ยนเนี่ยเขาเบิกอะไรใหม่หมดเลยนะฮะ นะครับ มีบิลเยอะมากนะครับ กลอนประตูเนี่ยเขาเบิกใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ รถเข้าศูนย์นะครับ มีศูนย์เนี่ยสวนหลวงออโต้เฮาส์อยู่นะครับ เนี่ยมีเข้ามีบิลทุกระยะนะครับ ต้องบอกก่อนว่ารถเจ้าของเขาดูแลมาถึงนะครับ บิลเก่าๆเนี่ยมีหมดเลยนะฮะ ป้ายอะไรที่เขาพังเขาเปลี่ยนหมดนะครับ เป็นหลักหมื่นหมดเลยนะครับ อ่า นี่คือบิลทั้งหมดที่เขามีนะครับ ผมบอกเลยว่า เข้าศูนย์ตลอด เข้าศูนย์เบนซ์ตลอดนะครับ ดังนั้นไมล์แสนห้ากว่านี่ถือว่าน้อยมากนะครับสำหรับรถ สำหรับรถเกือบยี่สิบปีนะครับ นี่มีบิลกองเท่านี้เลยนะครับ เป็นพี่คนหนึ่งที่ เวลาเราซื้อรถนะครับ เราเห็นความเดิมของคันนี้นะ แล้วก็การดูแลของพี่เขานี่เราซื้อเลย เขาดูแลมาดีจริงๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือกรอบแอร์ ไฟนะครับ ที่ฉีดไฟหน้านะครับ อันนี้กระจกนะครับ ก็ปรับได้ปกติเหมือนที่ผมเห็นนะครับ อันนี้ผมปรับให้ดู นะครับ ปรับได้ปกตินะครับ นะครับ กระจกปรับบนล่างได้นะครับ อ่า โอเค ที่พับกระจกนะครับแอร์คันนี้จอนะครับ ก็พี่ผมผมถามพี่พี่เขาเปลี่ยนมาแล้วนะครับ จอมันก็เลยไม่ขุ่นนะครับ เพราะปีส่วนใหญ่ปีประมาณ สองพัน ต้นๆเนี่ยจอไปหมดแล้วนะครับ ไฟไม่มีโชว์เลยนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยเดิมๆนะครับ สภาพ มันไม่ได้ใช้จริงๆนะครับ เนี่ยดูนะครับ เลื่อนฟังก์ชันนะครับ no multi เห็นไหมครับ ทุกอย่างไม่มีอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้กรอบแอร์นะครับ ก็มีแตกหักบ้างนะครับ ผมบอกว่ารถคันนี้คือเดิมๆนะครับ นี่ก็จะเป็นแอร์เหมือนกันนะครับ ข้างบนใช้ได้ปกติ ติดกล้องมองหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงเมื่อกี้ อันนี้ก็เป็นกระจกตัดแสงจากโรงงานเลยนะครับ ดูปุ่มไฟนะครับ พี่เขาแทบจะไม่ได้กดไม่ได้ใช้เลยครับ เนี่ยทุกอย่าง สภาพใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆเลยนะครับ กระจกเขาเปลี่ยนเขาบอกว่าไฟอะไรไม่ติดเขาเปลี่ยนศูนย์หมดนะครับ กรอบทุกอย่างเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะฮะตามอายุนะครับ เนี่ยรถเดิมๆเลยนะครับ นี่คือรถเดิมๆที่ผู้หญิงใช้เลยนะครับโอเคเครื่องเสียงนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงเดิมอ่าเดี๋ยวนี่ล็อกกับปลดล็อกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวปลด ถอยหลังเลยดูนะฮะ เดี๋ยวเรากดให้ดู อ่าใช้ได้ปกติหมดเลยนะครับ แอร์เย็นปกติพี่เขาบอกเขาเปลี่ยน ทำแอร์ไปหลายหมื่นนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้เลยอาจจะมีริ้วรอยตามอายุบ้าง แต่โครงพลาสติกส่วนใหญ่ใช้ได้ดีปกตินะครับ นี่ ตรงนี้ยังไม่หักเลยนะฮะ ตัวนี้เกียร์นะครับ หัวเกียร์เป็น Elegant นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะปรับ เป็น W กับ S ได้ตรงนี้นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะฮะ อ่ากดได้อยู่นะครับ อุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้ได้นะครับ หัวเกียร์นะครับ ตัวนี้บวกลบ นะครับ อ่าเกียร์ สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้า เกียร์ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ดีนะครับ เบาะนี่คือเบาะหนังเดิมนะครับ ผมย้ำว่าหนังเดิมนะครับ อ่า นี่สวิตช์นะครับ ที่ดูสวิตช์ตัวนี้นะครับ จะเปิดได้สองขยักอย่างนี้นะครับ นี่คือเดิมๆภายในเดิมๆเลยนะครับ คือผมว่าสภาพแบบนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ ดูข้างหลัง สวยงามมากนะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปนั่งดูข้างหลังดีกว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้าง ข้างหลังนะครับ จะให้ดูความสะอาด ทุกอย่างพี่เขาพี่เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับ เขาแทบไม่ได้ใช้เลยเบาะนี่คือแค่ทำความสะอาดเฉยๆนะครับ จริงๆเบาะเดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างฟูกเดิมๆหมดเลยนะครับ สวยงามจริงๆ เดี๋ยวผมเข้าไปนั่งให้ดูนะครับ อย่างนี้ผมบอกนะครับ ผมชอบ ความ support ของข้างหลัง ของเบาะ C Class นะครับ ตัวตาถั่วนี้ผมพูดตั้งแต่ครั้งแรกเลย ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับ บี เอ็ม นะครับ ตาถั่วจะเทียบกับ อี สี่สิบหก นะครับ ผมว่าตาถั่วสบายกว่าเยอะนะครับ นับความสบายนะ ดูข้างหลังนะครับ ออปชั่น นี่ถุงยังอยู่เลยนะครับ คนเล่นเบนซ์เล่นกันที่ออปชั่นนะครับ ปุ่มไม่หักนะฮะ ดูนะครับกำมะหยี่ข้างหลังสวยหมดเลยนะครับ คือเนี่ยคือผมพูดตรงๆว่านี่คือรถของผู้หญิงที่รักษานะครับ อุปกรณ์ ทุกอย่างก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะ แอร์เย็นปกตินะฮะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับ ว่าสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ได้เห็นสภาพและสเปคความเดิมนะครับ เดิมจริงๆเลย เดิมทุกชิ้นจริงๆนะครับ ของ B ของ Mercedes-Benz นะครับ เป็น C สองร้อย Kompressor ปี ศูนย์สาม ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย Kompressor เนาะ อย่างที่ผมบอก เป็นเครื่องที่ตัวนั้นเป็นตัว Top Option นะครับ หาสภาพแบบนี้ยากจริงๆนะครับ คันนี้เป็นสีน้ำเงินแท้ด้วย น้ำเงินดำผมว่าสวยนะ ผมว่าหายากกว่าสีบรอนซ์เยอะ วันนี้นะครับ ออปชั่นคันนี้ ออปชั่นดีเลยนะครับ เบาะคู่หน้าเมมพวงมาลัย multifunction แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ภายในสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ รถ สิบจะยี่สิบ ปีวิ่งไมล์แสนกว่า รถไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูสภาพก่อน กุญแจครบสองดอกนะครับ วันนี้สภาพแบบนี้ เอาง่ายๆว่า book service แล้วก็แคตตาล็อกยังอยู่เลยนะครับ วันนี้สภาพแบบนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ จองให้ทันนะครับ เบนซ์ซีตาถั่วผมมาไวไปไวมาก เพราะผมว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อน สาม ล้านนะครับ วันนี้คุณซื้อได้ในราคาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึงด้วย ซื้ออดีต แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ดีมาก อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงล่างเขาเข้าศูนย์ตลอด ใครสนใจนะครับ โทรมาที่ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่ห้าหก สองสองสอง หรือ ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าศูนย์แปด สองศูนย์สองหก นะครับ ใครอยากขายอยาก turn โทรมาหาเราได้เลย เอารถเก่า turn รถใหม่เรารับซื้อนะครับ หรือไม่ turn อยากขายนะครับ มีของดีๆอยากแบ่งปันนะครับ โดยเฉพาะเบนซ์ บี เอ็ม เก่า ตอนนี้ผมอยากได้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สี่หก นะครับ หรือ อี เก้าสอง ที่เป็นรถคูเป้ โดยเฉพาะรถคูเป้นะครับ อยากขายโทรหาผม ผมสู้ราคาเต็มที่เพราะผมอยากได้เองนะครับ สุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง No Name ด้วยนะครับ สวัสดีครับ